สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jalinee Ngaoosa รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ สี่ ห้อง สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชา การจัดประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย หนึ่ง ให้นักศึกษาอธิบายความหมายความสำคัญหลักการและทฤษฎีเกี่ยวข้อง ความหมายคณิตศาสตร์หมายถึง วิชาว่าด้วยการคำนวณ คณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยหมายถึง การแก้ปัญหาโดยการค้นพบรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแนวทางของประสบการณ์และความเห็นต่างๆที่เกี่ยวกับโลก เด็กมีความเข้าใจเรื่องจำนวน หน้าที่และความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ความสำคัญ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีเหตุผล เป็นระบบระเบียบ มีแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ได้อย่างดีรอบคอบ ทำให้สามารถคาดการณ์วางแผนตัดสินใจและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม แนวคิดและแนวคิดหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพเจ มีพัฒนาการดังนี้ หนึ่ง ขั้นการรับรู้ทางประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวแรกเกิดถึง สอง ปี สอง ขั้นคิดก่อนมีเหตุผล สองถึงหก ปี สาม ขั้นรู้จักใช้ความคิดเป็นรูปธรรม เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี สี่ ขั้นรู้จักใช้ความคิดเป็นนามธรรม สิบสองถึงสิบสี่ ปี สอง ทฤษฎีการเรียนรู้บรูเนอร์ หนึ่ง เด็กเรียนรู้จากกระบวนการได้มากที่สุด สอง เด็กอาศัยการใช้ประสาทสัมผัส สาม เด็กถ่ายทอดความรู้หรือประสบการณ์ด้วยสัญลักษณ์ สาม แนวคิดของ เซด พี ดี เชื่อว่าการสอนคณิตศาสตร์มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้เด็กมีอิสระ สอง ครูดำเนินกิจกรรมให้เด็กไปตามแผนที่เตรียมไว้ สาม ให้เด็กเรียนฝึกฝนหรือฝึกปฏิบัติ สอง จงอธิบายทักษะทางวิทยาศาสตร์ว่ามีกี่ทักษะและใช้กับเด็กวัยปฐมวัยได้กี่ทักษะมีอะไรบ้าง ทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยมี เจ็ด ทักษะ หนึ่ง ทักษะการสังเกต ใช้ประสาทสัมผัสในการรับรู้ ทักษะการจำแนกประเภท ความสามารถในการแบ่งประเภทสิ่งของ ความเหมือนความต่าง ความสัมพันธ์ร่วม ทักษะการเปรียบเทียบ เช่น การเปรียบเทียบขนาดสิ่งของเล็กใหญ่ สี่ ทักษะการจัดลำดับ เช่น การจัดลำดับความต่ำไปหาสูง ห้า ทักษะการจัด เกิดการจัดความยาววัดขนาดสิ่งของ หก ทักษะการนับ ได้แก่การนับปากเปล่า นับจำนวนเพิ่มลด เจ็ด ทักษะเพิ่มทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับรูปทรงและขนาด เช่น รู้จักรูปทรงขนาดของเล่น สาม ทักษะพื้นฐานในการคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัยประกอบด้วย หก สาระ หนึ่ง จำนวนและการดำเนินงานจำจำนวน การรวมกลุ่มและการแยกแยะ สอง การวัด ความยาว น้ำหนัก ปริมาณ เงินและเวลา สาม เรขาคณิต ตำแหน่ง ทิศทาง ระยะทาง รูปเรขาคณิตสามมิติ สองมิติ สี่ พีชคณิต รูปแบบทางและความสัมพันธ์ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลและความน่าจะเป็น การเก็บรวบรวมข้อมูลและการนำเสนอ หก ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้แก่การใช้เหตุผลการสื่อสาร การสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์และนำเสนอ การเชื่อมโยงความรู้ต่างๆทางคณิตศาสตร์ และเชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับศาสตร์และความคิดสร้างสรรค์ ข้อ สี่ จงอธิบายว่าคณิตศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์หมายถึงลักษณะการเกิดความเข้าใจและการแลกเปลี่ยนมโนทัศน์และกระบวนการทางคณิตศาสตร์ระหว่างบุคคลและชุมชนคณิตศาสตร์ค่ะ ห้า จงอธิจงอธิบายหลักการสอนคณิตศาสตร์ หนึ่ง สอนให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน สอง เปิดโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ สาม มีเป้าหมายและการวางแผนเป็นอย่างดี สี่ เข้าใจเอาใจใส่ในการเรียนการสอน ห้า จดบันทึกพฤติกรรมของเด็ก หก ใช้ประโยชน์จากประสบการณ์เดิม เจ็ด รู้จักใช้สถานการณ์เดิมให้เป็นประโยชน์ แปด ใช้วิธีสอนให้เด็กเกิดได้ลงมือปฏิบัติ เก้า ใช้วิธีสอนแทรกกับชีวิต สิบ วางแผนส่งเสริมเพื่อให้เพื่อให้เด็กเรียนอย่างต่อเนื่อง หก จงเขียนแผนการจัดประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์ แผนการจัดประสบการณ์ที่ หนึ่ง อนุบาลสอง หน่วยเลขหรรษา ประสบการณ์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ สาระสำคัญ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องการนับ หนึ่งถึงสิบ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กเกิดสนใจที่จะแสดงหาคำตอบด้วยตนเอง สนใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ สนใจเรื่องการนับ หนึ่งถึงสิบ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานที่ เก้า ใช้ภาษาสื่อสารให้เหมาะสมกับวัย ตัวบ่งชี้ที่ เก้าจุดหนึ่ง สนทนาโต้ตอบ มาตรฐานที่ สิบสอง เจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้และมีความสนใจในการแสวงหาความรู้ที่เหมาะสม ตัวบ่งชี้ที่ สิบสองจุดหนึ่ง สนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว จุดประสงค์ หนึ่ง เด็กสามารถนับเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ สอง เด็กสามารถบอกได้ว่าตัวเลขใดคือ หนึ่งถึงสิบ อย่างคล่องแคล่ว สาม เด็กมีจิตคติที่ดีในการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้สาระที่ควรเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ ประสบการณ์สำคัญ พัฒนาการด้านร่างกาย เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ แสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสม พัฒนาการด้านสังคม ทำงานร่วมกับผู้อื่น พัฒนาการด้านสติปัญญา เกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ กระบวนการขั้นนำ หนึ่ง เด็กและครูนั่งเป็นวงกลม ครูพาเด็กร้องเพลงนับเลขกันเถอะ สอง เด็กและครูช่วยกันสนทนาเกี่ยวกับเนื้อเพลง ขั้นสอน ครูนำบัตรภาพ หนึ่งถึงสิบ มาให้เด็กๆดูพร้อมกัน พร้อมกับอธิบายให้เด็กฟัง ขั้นสรุปครูให้เด็กนับเลขตามบัตรภาพ หนึ่งถึงสิบ พร้อมกัน สื่อเพลงนับเลขกันเถอะ บัตรภาพ หนึ่งถึงสิบ เจ็ด จงอธิบายการใช้สื่อทางคณิตศาสตร์ เด็กปฐมวัย หนึ่ง การเตรียมความพร้อม เตรียมตัวผู้สอน เตรียมตัวเด็ก เตรียมสื่อให้พร้อม การนำเสนอ สร้างความพร้อม สร้างสื่อตามลำดับ ไม่ควรให้เด็กเล่นลามชั้นพร้อม แปด จงบอกบทบาทหน้าที่ครูและผู้ปกครองในการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ บทบาทครูวางแผนการสอน เตรียมสื่ออุปกรณ์ การเตรียมจัดกิจกรรม บทบาทครู ผู้ปกครองเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วม ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ผู้ปกครองพูดคุยกับเด็ก เก้า จงอธิบายการประเมินทักษะทางคณิตศาสตร์ แบบประเมินพฤติกรรม สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว รู้จักจำแนกประเภทสิ่งต่างๆ รู้จักเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ จัดลำดับสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม จัดปริมาณบอกสิ่งต่างๆ สามารถนับจำนวนได้ ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ ข้อ สาม ให้นักศึกษาเขียนแผนการจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย แผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ หนึ่ง สาระที่ควรเรียนรู้ สาม ธรรมชาติรอบตัว ระดับชั้นอนุบาลสอง ประกอบการสอน วันที่ หนึ่ง หน่วยสัตว์น่ารู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องสัญลักษณ์ของปีก เวลา ยี่สิบ นาที เวลา เก้าโมง เก้าโมงยี่สิบ ถึง เก้าโมงสี่สิบ สาระสำคัญ ลักษณะของสัตว์ปีก มีลักมีเอกลักษณ์ของสัตว์แต่ละชนิด ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของเรื่องลักษณะของปีก มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ สิบ มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ สิบจุดหนึ่ง มีความสามารถในการคิดร่วมยอด มาตรฐานการเรียนรู้ที่ สิบสอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ที่เหมาะสมกับวัย ตัวบ่งชี้ที่ สิบสองจุดสอง มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เด็กสามารถอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ปีกได้ สอง เด็กสามารถบอกสีของสัตว์ปีกได้ สาม เด็กสามารถกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม สาระการเรียนรู้ สาระที่ควรเรียนรู้ เรียนรู้ลักษณะของสัตว์ปีกและรู้จักชื่อของสัตว์ปีก ประสบการณ์สำคัญ พัฒนาการด้านร่างกาย ส่งเสริมกล้ามเนื้อมือ เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ แสดงอารมณ์ได้เหมาะสม พัฒนาการด้านสังคม รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักการรอคอย พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กมีเจตคติที่ดี เกิดความคิดร่วมยอด กระบวนการจัดประสบการณ์ขั้นนำ หนึ่ง ให้ครูและเด็กและครูร่วมกันร้องเพลงสัตว์ปีกน่ารู้ สอง ครูอธิบายการทำกิจกรรม ขั้นสอน ครูนำ ครูมีบัตรภาพสัตว์ปีกมาให้เด็กดูพร้อมอธิบายให้เด็กเข้าใจ สี่ ครูนำครูพาเด็กออกไปสำรวจนอกห้องเรียนว่าเด็กๆเจอสัตว์อะไรบ้าง ขั้นสรุป ครูพาเด็กเข้ามาในห้องเรียนแล้วถามคำถามทบทวนว่าเด็กเจอสัตว์อะไรบ้าง ครูถามกับเด็กๆว่าสัตว์ปีกที่เด็กรู้จักอะไรบ้าง สื่อและแหล่งการเรียนรู้เพลงสัตว์ปีกน่ารู้ บัตรภาพสัตว์ปีก บริเวณโรงเรียน สี่ อธิบายหลักการใช้สื่อทางวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัยที่ปลอดภัย ลักษณะการใช้สื่อทางวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย ขั้นเลือกสื่อ หนึ่ง สื่อมีความเหมาะสม สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอน สอง เลือกสื่อที่เป็นของจริง มีคุณภาพดี ปลอดภัย ทนทาน แข็งแรง ขั้นเตรียมสื่อ หนึ่ง จัดลำดับการใช้สื่อ สอง ทดลองการใช้สื่อก่อน สาม เตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับร่วมกับสื่อ ขั้นนำไปใช้ หนึ่ง ผู้สอนควรมีเทคนิคที่เข้าเขาความสนใจให้เด็ก สอง ใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ที่ดี สาม สื่อที่ทำมาสอนควรให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเอง สี่ ใช้สื่อตามลำดับของแผนการจัดกิจกรรม ห้า ไม่ควรให้เด็กเน้นสื่อพร้อมกันเพราะทำให้เด็กไม่สนใจกิจกรรมค่ะ ขั้นประเมินการใช้สื่อ สามารถประเมินได้ขณะทำการสอนและใช้สื่อชนิด ห้า จงอธิบายบทบาทของครูและผู้ปกครองในการส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ บทบาทครู หนึ่ง ครูมีหน้าที่สร้างเสริมประสบการณ์ให้ให้กับเด็กว่าว่าจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ สอง ครูมีหน้าที่ใช้คำถามกระตุ้นให้ให้เด็กเกิดความคิดเกิดทักษะต่างๆ บทบาทของผู้ปกครอง หนึ่ง ผู้ปกครองสังเกตเด็กเอาใจใส่เด็กควรมีผู้แนะนำ สอง สร้างเสริมประสบการณ์ในเรื่องที่เด็กสนใจ หก จงอธิบายแบบ การประเมินทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย หนึ่ง รู้จักการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว สอง สามารถเขียนเปรียบเทียบขนาดรูปร่างสี ความเหมือนความต่าง สาม ตั้งสมมติฐานง่ายๆได้ สี่ ทดลองสิ่งต่างๆ ตามกระบวนการทดลอง ห้า อธิบายตีความหมายของข้อมูลได้ เจ็ด ให้นักศึกษาอธิบายตัวอย่างทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้กับเด็ก มีประโยชน์อย่างไร การจัดกิจกรรมจงบอกรายละเอียด ทักษะการสังเกตมีประโยชน์คือช่วยให้เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการเรียนรู้ เด็กได้เรียนรู้รูป สี ธรรมชาติ ลักษณะของสิ่งต่างๆ ทำให้เด็กเป็นคนช่างสังเกตและสามารถเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวได้รวดเร็ว ทักษะทางวิทยาศาสตร์ มี แปด ทักษะ ทักษะการสังเกต ทักษะการจำประเภท ทักษะการวัด ทักษะการมีความหมาย ทักษะการมีความเกิดจากข้อมูล ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างเปปกับสเปซ ทักษะการคำนวณ ทักษะการพยากรณ์คาดคะเน ค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณ